มาอีกหนึ่งคันครับสำหรับเจ้า Honda Accord เจนไหนเนาะตัวนี้งูเห่าปลาวานประมาณนั้นครับ นี่ฮะตัวนี้นะครับ เป็น4รู114นะครับ ไปดูด้านในกัน นี่เป็นโฉมนี้นะครับ คันนี้เป็นรถที่เคยติดแก๊สมาแล้วนะครับ แต่ว่าทางเราถอดแก๊สไปแล้วนะครับ แต่ว่าสวิตช์ยังอยู่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีรูนะครับ คันนี้มาด้วยอาการรถวิ่งสักพักแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับ พอเครื่องร้อนแล้วรถสตาร์ทไม่ติดนะครับคันนี้ เพราะว่าเกิดจากอะไรเดี๋ยวมาชมกันช่างทิวกำลังรื้ออยู่ครับ เอามาให้ชมกัน ปัญหาของ Honda Accord นะครับ ที่ พอเครื่องร้อนแล้วสตาร์ทติดยากนะครับ แล้วก็บางทีก็ไม่ติดเลยนะครับ ติดบ้างขี่ไปสักพัก พอร้อนแล้วก็ดับนะครับ เอามาชมด้านหลังกัน นี่ช่างทิวกำลังถอดเลย อันนี้คืออะไรนะครับ นี่คือชุดเสื้อปั๊มติ๊กนะครับ ในถังของรุ่นนี้นะครับ ปั๊มติ๊กรุ่นนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เปิดฝาท้ายมาเปิดพรมเข้ามาก็จะเห็น ไอทิวก็เนาะ นี่กำลังถอดครับ ก็จะมีน็อตปิดฝานะครับ ฝาปิดไว้ครับ แล้วก็จะมีน็อตด้านล่างนะครับ ขันออกไป กลิ่นน้ำมันเริ่มมาแล้วครับคันนี้ หอมห่วยห่วยเนี่ยบ่เที่ยว ตัวแรงเบียร์ไม่ต้องกินเลย ดมน้ำมันอยู่พ่อมึง ปัญหาเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวมาชมกัน เดี๋ยวทิวถอดออกมาให้ดูก่อน ตัวนี้ดีป่ะ อยู่ข้างล่างป่ะอ่ะ ออกมาแล้วครับ ตัวเก่านะครับ ตัวนี้คือนี่ฮะ มันคือมีการไหม้นะครับ มีตัวปลั๊กเนี่ยครับ ของปั๊มติ๊ก พอใช้ไปสักพักเกิดการร้อนนะครับ ขั้วของมันนะครับปลั๊กมันหลวมนะครับ ตัวนี้ตัวเสื้อตัวนี้ ก็คือขั้วตรงปลั๊กเสียบตัวนี้มันเสียไปแล้วนะครับเดี๋ยวของใหม่ใส่นะครับ เดี๋ยวเรามาลงเทสกันอีกรอบนึง นี่ของใหม่อยู่นี่ครับ เป็นมือสองครับ นี่ฮะปลั๊กไม่มีรอยไหม้นะครับ ปลั๊กยังสวยๆนะครับ นี่ เอาทิวประกอบ อย่าใส่ผิดอันนะซางทิวเอานี่ใส่อันนี้อันเก่า ใส่ผิดอันนะมึง ถึก นี่ฮะตรงขั้วที่มันร้อนกล่องคือโฟกัส ก็คืออาจัด ตัวนี้ก็ ร้อนนะครับ น้ำมันปั๊มติ๊กทำไมพังไวนะครับ น้ำมันเติมอย่าให้เกินครึ่งตัวนะครับ ให้มีสักขีดสองขีดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวปั๊มติ๊กเกิดความร้อนนะครับ พังง่ายครับ จุดสายไฟต่างๆ เกิด ร้อนนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวช่างทิวประกอบ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Honda Accord เอามาให้ชมกัน อาการ ร้อน สตาร์ทยากนะครับ เนี้ยเป็นโฉมนี้นะครับ อาการเครื่องร้อนสตาร์ทยากตอนเช้านะครับ วิ่งไปสักพักเครื่องร้อนแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับ มาหาเรารับครบจบทีเดียวสถานีเฟิร์สการยางครับผมกับผมช่างบิ๊ก 0868518001 ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ก็สวัสดีครับ